เอ้าวิ่ง
โอ้เพื่อนเพื่อนเหนื่อยมากเลยครับ โอ้โหใกล้จะถึงแล้วครับใกล้จะถึงยอดแล้วครับ โอ้โหดูดิดูข้างหลังผมครับตอนนี้เราอยู่สูงเหมือน
ไปไปถึงเอาถึง
ยอดเขาแล้ว ถึงแล้วครับถึงแล้วถึงแล้
โอเคดูวิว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 
ว ว้าว ถึงแล้วครับถึงแล้ว
อ่าดูวิวดูวิวไปทั่วเลย
นี่ครับให้ดูครับ
ดูสิน่ารักเลย
โอ้โห มันนั่งอะไรเต็มถนนเลยเนี่ย เจ้าลิง
มีลิงเยอะแยะเลยคนดูลิง
เพียบเลย
นี่เรากำลังจะเดินทางไป จุดชมวิวนะครับ แหลมปู่เจ้านะครับ
อืม
ลิงเพียบเลยครับดูดิ ดูดิ
เปิดกระจกทักทายมาหน่อย
เออลืมถามมันเดี๋ยวก่อนนะ
หนูลืมถามมันกินอะไรยัง เฮ้ยออกฟ้าหน่อยนี่จะชนเขา ทหารนั่นอย่ามีเรื่องนะนี่ระดับจ่านะระดับยศสูง
โอ้มีคนมาวิ่งออกกำลังกายด้วยเนาะ
ใช่
แสดงว่าลิงไม่ดุ
ระดับระดับนาย
ลิงไม่กัดคนเนาะโอ้ยเพียบเลย
เฮ้ยเปิดกระจกถามมันหน่อย
อุ้ย
มึงจะเอียงซ้ายเอียงขวาล่ะ มึงเปิดทางนี้มึงต้องเอียงขวา
อุ้ยพ่อพ่อนี่ไงนี่ไงมาแล้ว
อยู่ข้างหน้าชะลอชะลอ
โอ้ลูกลิงมานั่งไม่ไปเลยอ่ะ
ไม่ไปเลย
โอ้ยลิงเยอะแยะเลยอ่ะน่ารัก
มัน
เจี๊ยกเจี๊ยกดูลูกมันดีดูหน้ามันกำลังเลี้ยงลูกอยู่เลยให้นมลูกอ่ะ
มัน มันจะมาคว้ากล้องเราไปเปล่ามันแยกเขี้ยวใส่ด้วยนะ
โอ้ยลิงบนต้นไม้ก็มีเยอะแยะเลย
ระวังเราป้องกัน
เออมันจะกระโดดเข้ากล้องเปล่าวะ
ปิดปิดด้วยครับ
เออปิดดีกว่า
อุ้ยเยอะแยะเลย
ด้วยความปลอดภัยครับ
เยอะแยะเลย
ลิงเต็มเลย
เฮ้ยมันตะโกนอะไรเมื่อกี้มึงเหยียบมันเปล่า
ไม่ได้เหยียบ
ข้างหน้าอีก
ห้ามให้อาหารมันเขาบอกห้ามให้อาหารนะครับเพื่อนๆ
แล้วแล้วมันจะกินยังไงวะมันจะอยู่ยังไงวะเนี่ย
มันมีขนม
เอ้ยเดี๋ยวจะเหยียบหางมันนะ
โอ้ไม่ได้เราไม่ได้เหยียบมันง่ายๆหรอกดูดิอยู่บนดูบนดิ
อุ้ย ดูข้างบนสิ
ดูบนห้อยสายไฟดิ
เออ
โอ้มากกว่า
มันกลัวไฟช็อตไงวะ
มากกว่าร้อยชีวิตอีกอะเนี่ย
ทางซ้ายนี่จุด อืม
จุดนี้ให้อาหารลิงเยอะอุ้ยดูดิหนึ่งสองสามสี่ห้าตัว
นี่แหละมั้งเดินขึ้นไปวันนี้แหละ
ใช่น่าจะเดินขึ้นไปแหละ
โอ
จุดหมายของคุณอ้
ย
อ๋อนี่
ยู่ทางซ้าย
ตรงนี้แหละนี่
สวยอ่ะ
ตรงนี้แต่เราเดี๋ยวเราลองขึ้นไปข้างบนดู
ลิงมันจะประกัดไหม
ไม่น่า
เรามาถึงจุดชมวิวแล้วนะครับตรงนี้นะฮะโอ้โหสวยงามนะครับ
มันนูนก็ลืมตัวจำ
อลามตานะฮะ โอ้มีลิงด้วย
โอ้โหดูเรือดิแจ็ค มาแจ็คมานี่มา
อยากตะโกนดังๆว่าเฮ้ย
มานี่มานี่มา
เฮ้ย เฮ้ยตรงเรือตรงนี้เนี่ยกูเคยมาแล้วนะกูมาถ่ายรูปตรงนี้ข้างล่างเลย
ใช่ไงเราเคยมาอยู่มา
ข้างล่างเลย
ครับเพื่อนๆวันนี้เพื่อนซี้พาชิวพามาที่จุดชมวิวแหลมปู่เจ้านะครับดูบรรยากาศดูวิวครับผมโอ้โห ดูดิสวยงาม
กุ้งถือกุ้งถือให้เห็นมุมนี้นะ อ่า บรรยากาศ
ไปสิเพื่อนซี้พาชิว
โอเค เราอยู่สองคนแล้วจับมือจับมือ
ปั้นชนกันดิกับปั้นดีกว่า กูมาใกล้ๆดิกูมาใกล้ๆ จับมือ
จับมือจับมือ
จับมือ มา
เพื่อนสี
ครับผม
บ้า เฮ้ยถึงแล้วจุดชมวิวนะครับ
สวยอ่ะ
ดีนะเนี่ยตรงนี้
ครับ เฮ้ยอยากขึ้นไปข้างบนไปขึ้นไปข้างบนดูไหม
มีข้างบนด้วยอ่ะ
ไปลองขึ้นดู
เอาเหรอกี่กี่ชั้นบนไดกี่ชั้น
นะลองดู ลองดูเพื่อนๆเดี๋ยวลองไปขึ้นไปข้างบนดูว่า
เหรอ
อยากเห็นวิวข้างบนอีก
อันอันนี้อันนี้พูดจริงพูดเล่นเนี่ย
พูดจริงครับพูดจริงมา
พูดจริง
มาตามมา มือกล้องตามมา
โอ้โห ดูบนไดนะบนได บนไดเรานะครับ โอ้โหเห็นแล้วกูเหนื่อยเลยใบมะขาม
มาครับเพื่อนๆตามผมมาครับ วันนี้ผมพาเพื่อนแจ็คมา
มาลุย
ลุยอีกแล้ว
โอ้โห
หลังจากที่ไปเที่ยววัดมาสองสามวัดนะครับเมื่อกี้
ที่หนึ่งกว่าจะได้ออกจากบ้านอ่ะ
เฮ้ย เราก็
มึงดูมือกล้องเลยยังไม่มาถึงเลย
เราก็ต้อง
เดี๋ยว
ใจเย็นค่ะมือใหม่
ต้อง
หลังจากที่เราไปเที่ยววัดกันมาสักเมื่อกี้เราไปกี่วัดวะสองวัด
ต้องรอมือกล้องเนี่ย สามที่
สามที่นะครับเราก็แวะชมธรรมชาติกันบ้าง
เราเข้าป่าวันนี้เราเข้าป่า เข้าป่ามาหา ไม่ใช่ไม่ใช่มาหาวิว ไม่เล่นมุกกูเลย
นี่ให้ซ้อมพระปามาหาวิว
โอ้ย
ผมบอกว่ามึงก็ต้องบอกไม่ใช่ไม่ใช่
เอ้ย ไม่ได้ไม่ได้คิดตามเออไม่ได้
ไม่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 ได้คิดตาม
อ่าดูดิกี่
คิดตาม
มันมัวแต่คิดว่ากูจะไปถึงตรงนั้นเมื่อไหร่
ขั้นน่ะ ไป
อะไรเงี้ย อันนี้มึงก็เล่นจ้า
อันนี้ นี่นี่พามาซ้อมนะนี่พามาซ้อมปีนเขาก่อนนะ
เราเป็นเขาก่อน
เพราะว่าคลิปหน้าเดี๋ยวจะพาไปดูหินสิงโตที่จันทบุรีนะ
ตอนนี้ตอนนี้ก็คือเวลาที่ห้าโมงกว่าๆนะเพื่อนๆถ้ามามาตอนสี่โมงนะแนะนำเดี๋ยวมันจะมืด อันนี้ตอนนี้เรากำลังมีแรงคุยนะ อีกสักพักกูจะนั่งแถวนี้
เหมือนเหมือนจะหมดแรงแล้วแหละ
อีกสักพักกูมานั่งแถวนี้นะ
อะไรแค่นี้เองเหนื่อยแล้วเหรอ
เฮ้ยใช่ใจเย็น เดินเรื่อยๆ
เป็นห่วงมือกล้องมากกว่า
เออมือกล้องมือกล้องเราไหวไหมครับ
ไหวค่ะสู้
มือกล้องยังไหวเลย จะถึงแล้วจะถึงแล้วเร็ว จะถึงแล้วจะถึงแล้ว
มือกล้อง มือกล้องครับอีกที่หนึ่งครับ
หอบละ
วันนี้เข้าป่าตามหา ตามหาสัตว์ เอาวิ่ง
ขอเพื่อนเพื่อนเหนื่อยมากเลยครับ โอ้โหใกล้จะถึงแล้วครับใกล้จะถึงยอดแล้วครับ โอ้โหดูดิดูข้างหลังผมครับตอนนี้เราอยู่สูงเหมือน
ไปไปถึงเอาถึง
ยอดเขาเลย ถึงแล้วครับถึงแล้วถึงแล้
โอเคดูวิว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 
ว ว้าว ถึงแล้วครับถึงแล้ว
อ่าดูวิวดูวิวทั่วเลย
นี่ครับผมจะให้ดูครับ อ้าว
ผมก็นั่งเก๊กยืนเก๊กอยู่ตรงนี้นะครับ
เป็นไงเพื่อนวันนี้เราทำคลิป เหนื่อยไหมสนุกไหม
โอ้ บนไดไม่รู้กี่พันขั้น
เดี๋ยวถามถามก่อนวันนี้เรามาทำคลิปกัน วันนี้ได้ห้าเที่ยวห้าจุดจุดห้าเที่ยวเอ้ยเที่ยวห้าจุด เที่ยวห้าจุดในสัตหีบนะครับ
จุดห้าเที่ยวหรือเที่ยวห้าจุดนี่แหละ
เออวันนี้เรามาจบที่ที่จุดชมวิวแหลมปู่เจ้านะครับผม
อ่า
เป็นไงสนุกป่ะ
ถือว่า ก็ถือว่าที่แรกนะครับเอาบรรยายเลย
เครื่องบินเราไปกินแค่
มามาสุดท้ายเลย
<laughs> เราไป
คือมามาสุดท้ายเลย
เอาวันสุดท้ายเลยอ่ะ
อันนี้ก็พูดถึงที่แรกนะเออข้ามมาสุดท้ายเลยสุดท้ายก็บรรยากาศ
อ่า ไม่ผิดหวังนะ สวยครับ
ก็คือไม่ต้องตกแต่งอะไรมากแล้วนะฮะ คือไม่ต้องเอาหมูกระทะมากินมานอนแคมป์หรืออะไรนะเพราะว่าเป็นสถานที่ที่มันที่มันน่าน่ามาพักผ่อนมาก พักผ่อนมาเดินเล่นมาออกกำลังกายนะครับ ก็สังเกตตามทางได้นะมีคนออกกำลังกายเยอะนะครับ
อืม ว้าว ครับผมก็ <laughs>
ก็ สวัสดีครับผม แย่งพูดแล้วสวัสดีครับผม
มันตอนนี้ มุมนี้มุมนี้โอเคครับเพื่อนๆก็คลิปนี้เพื่อนซี้พาชิวนะครับได้มา จุดชมวิวนะครับจุดชมวิวอ่อนแหลมปู่เจ้านะครับผมก็พาเพื่อนๆมาเที่ยววัด เที่ยววัดเที่ยว เที่ยวเอ่อคาเฟ่เครื่องบินนะครับวันนี้เราเที่ยวได้ห้าจุดนะครับจุดที่ห้าเป็นจุดสุดท้ายคือตรงนี้นะครับเป็นจุด
ใช่ครับ
อ่า อ่าชมวิวจุดชมวิวแหลมปู่เจ้านะครับผมบรรยากาศข้างหลังผมเห็นเห็นไหมครับ
บรรยากาศบรรยากาศ
คือเราจะเข้ามาตรงนี้ได้เราต้องผ่านค่ายทหารสัตหีบมานะครับแลกบัตรอะไรเสร็จเราก็มาได้เลยนะครับก็ สวยครับดูครับโหเราอยู่บน
คุ้มจริงๆคุ้มจริง
เราอยู่บนยอดเขานะครับดู
ทริปนี้คุ้มจริง
เออเราอยู่บนยอดเขาสูงมากเลยครับเห็นไหมครับ
คุ้มจริงสวย
ผมจะให้ดูครับผมถ้าเพื่อนๆคนไหน ดูแล้วชอบนะครับอยากจะมาเที่ยวนะครับมาได้นะครับมาได้ลองลองมากันดูครับไปอยู่เขาเรียกว่าอะไรบรรยากาศป่าๆนะครับป่าไม้
ใช่
บรรยากาศแบบอาจจะเดินขึ้นมาเหนือนิดนึงไม่เป็นไรแต่ฝูงลิงมีนะแต่ห้ามให้อาหารลิงนะครับผมแค่นั้นแหละถ้าใครอยากมานะครับก็ขอบคุณมากที่ติดตามรับชมนะครับเรามาดูว่า คลิปหน้าผมจะพาไปเที่ยวที่ไหนไปทำกิจกรรมอะไรไปเล่นที่ไหนนะครับก็ติดตามรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับสวัสดีครับ
จริงเหรอ
จริง
จริงโอเคงั้นลาไปก่อน
จริง <laughs> บ๊ายบาย ดูวิวครับดูวิวว้าว
โอเค
ปุ๊บจะนับบันไดว่ามีกี่ขั้น